ตรวจไม่เจอเท่ากับไม่แพร่ ก็คือสิ่งที่เราแปลมาจากภาษาอังกฤษเนาะ undetectable equal untransmittable ก็คือ U เท่ากับ U
พอคนไข้ที่อยู่ใน stage ของ undetectable ปุ๊บเนี่ยต่อให้เขามีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนของเขาโดยที่ไม่ใช้ถุงยางอนามัยก็ตาม เขาจะไม่มีทางแพร่เชื้อให้กับคู่นอน
จริงๆอุปสรรคใหญ่ๆเลยคือการกลัวผลเลือด อันนี้คือเป็นอุปสรรคที่เราอะค่ะพบเจอได้โดยทั่วไป แต่มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอุปสรรคใหญ่เลยที่เราก้าวผ่านไปไม่ได้สักที เพราะคำว่ากลัวเนี่ยค่ะทำให้คนเนี่ยไม่กล้าเข้ามารับบริการการตรวจเลือด เพราะเขาคิดว่าไม่ตรวจก็ไม่ตายอะไรเงี้ย แต่ถ้าฉันไปตรวจเมื่อไหร่แล้วถ้าผลมันผิดปกติอะฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องตายแน่ๆอะไรเงี้ยเขายังมีความเชื่อเดิมๆว่าถ้าฉันติดเชื้อเนี่ยฉันจะต้องกินยาเป็นกำนะทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยมันกินยาแค่เม็ดเดียว ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปได้
ประเทศไทยตรวจเจอ HIV ครั้งแรกก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนาะ เรากำลังสู้กับทัศนคติของคนที่เกลียดกลัว HIV มันเกิดจากการรณรงค์ที่มันผิดพลาดของบ้านเราเนาะ พอตรวจเจอปุ๊บไม่รู้จะทำอย่างไร ก็รณรงค์ว่าเอดส์เป็นแล้วตายรักษาไม่หายเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเป็นแล้วตายค่ะ มันฝังแน่นในความคิดคนมาก พอได้กินยาต้านเนี่ยการตายลดลง การป่วยจนเป็นเอดส์ลดลง แล้วทีนี้มันทำให้เราเฮ้ยแปลว่าแบบนี้มันมาถูกทางแล้ว เราก็เลยรณรงค์ออกมาใหม่ว่าเอดส์รักษาได้ HIV ควบคุมได้ แล้วเราก็เอ้ยถ้าเป็นแบบนี้เราก็รณรงค์ต่อว่าไม่ตายแล้วเนาะควบคุมได้แล้วเนาะเรียนหนังสือได้ มีครอบครัวได้ทำงานได้
ปัญหาใหญ่ของประเทศไทยอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเอดส์ยังเป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัว เรื่องเอดส์เป็นเรื่องของคนอื่น เรื่องเอดส์เป็นเรื่องของคนที่มีพฤติกรรมทางเพศที่นอกศีลธรรม ทัศนคติที่มีต่อเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องใหญ่ และทัศนคติของความไม่เข้าใจแบบนี้มันนำมาสู่การรังเกียจกีดกัน หรือแม้แต่ถูกเลือกปฏิบัติ
ในเรื่องของการรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อเนี่ยมันยังมีเงื่อนไข แล้วก็มีเรื่องทำฟัน ทำฟันห้องฟันให้เป็นคิวสุดท้าย หรือปฏิเสธการผ่าตัดเพื่อนบอกว่าเด็กยังไม่ได้เข้าโรงเรียนก็มีเนาะ
หน่วยงานของรัฐควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีในการที่ไม่ละเมิดสิทธิด้านเอดส์ก็คือบังคับตรวจ HIV ก่อนเรียนและก่อนเข้าทำงาน จะยกตัวอย่างเช่นกฎกตรเป็นต้น รวมถึงที่อื่นๆบริษัทเอกชนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันที่ยังใช้เงื่อนไขของ HIV มาเป็นเงื่อนไขในการที่จะไปทำงานหรือจะไปเป็นการเรียนไม่ควรมีหน่วยงานใดๆทั้งสิ้นที่ทำงานด้านอะไรก็แล้วแต่เอา HIV มาเป็นเงื่อนไข
คือจริงๆอันอันดับแรกเราต้องเข้าใจคำว่า undetect ก่อนนะคะ คือการตรวจไม่พบ การตรวจไม่พบไม่ได้แปลว่าในร่างกายเรามีเชื้อ HIV เป็นศูนย์เนาะ เพียงแต่ว่าบ้านเราเนี่ยใช้คำว่าการตรวจไม่พบ เท่ากับแปลว่าคนที่ทานยาดี ทานยาต่อเนื่อง แล้วก็มันสามารถกดเชื้อไวรัสได้ต่ำกว่า สี่สิบ ก๊อปปี้ เราเรียกว่าตรวจไม่พบ เพราะมันจะไม่สามารถส่งต่อเชื้อให้คนอื่นได้ แต่ในร่างกายเรายังมีเชื้อ HIV อยู่
คนไข้ HIV นะครับที่เริ่มรักษาด้วยยาต้านไวรัสนะฮะจนระดับไวรัสถูกกดต่ำลงกว่า สองร้อย ซึ่งปกติในยาในปัจจุบันเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีมาก คนไข้นะฮะสามารถมีเพศสัมพันธ์กับคู่รักได้ มีครอบครัวได้ มีบุตรได้ตามปกติ โดยที่ไม่สามารถส่งผ่านเชื้อผ่านการมีเพศสัมพันธ์แม้ว่าจะไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย undetectable มีความสำคัญนะฮะถ้าทุกคนตระหนักและเข้าใจถึงประเด็นนี้เนี่ยคนก็จะมีมุมมองต่อ HIV ที่เปลี่ยนไป เราจะเลิกตีตราเลิกกลัว HIV นะครับ
คือในสถานพยาบาลที่เราให้บริการเกี่ยวกับด้านการตรวจหาเชื้อ HIV นะคะ อย่างแรกเลยทุกอย่างต้องเป็นความลับ อย่างที่สองคือเราต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ friendly สำหรับผู้เข้ามารับบริการ เราจะไม่ตีตราแล้วก็เลือกปฏิบัติต่อใครทั้งสิ้น เราจะมีพื้นฐานในการให้บริการเบื้องต้นอยู่แล้วว่า เราจะต้องทำยังไงเพื่อไม่ให้เกิดการ stigma ต่อผู้เข้ามารับบริการ
ระบบหลักประกันสุขภาพของประเทศไทยเนี่ยนะครับตั้งแต่เริ่มการคัดกรองเลยนะครับก็เป็นชุดสิทธิประโยชน์ก็คือวันนี้ถ้าเกิดเราประเมินความเสี่ยงเห็นความเสี่ยงของตัวเองแล้วสนใจอยากจะรู้สถานะของตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะเดินไปที่หน่วยบริการขอรับการตรวจเลือดด้วยความสมัครใจเนาะเพื่อรู้ว่าตัวเองติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อถ้าติดเชื้อก็เข้าสู่ระบบด้วยยาต้านไวรัสเกิดคุณไม่ติดเชื้อ HIV เนี่ยคุณก็มีโอกาสในการที่จะลดความเสี่ยงด้วยการเข้าถึงอุปกรณ์การป้องกันเนาะไม่ว่าจะเป็นถุงยางอนามัยก็ได้หรือเพรพก็มีเพรพก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องหรือถ้าคุณมีคู่ที่เป็นผู้ติดเชื้อเนี่ยข้อมูลเรื่อง U เท่ากับ U ตอนนี้ก็มาละหรือถ้าเกิดคุณเป็นผู้ใช้ยาเนี่ยเข็มและอุปกรณ์สะอาดเนี่ยก็ควรต้องมีให้บริการเนาะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นชุดบริการที่จะทำให้คนที่ไม่ติดเชื้อเนี่ย มีทางเลือกในการที่จะจัดการชีวิตของตัวเองและเหมาะสมกับตัวเองอะไปตามในบริบทของที่ตัวเองเป็นตามวิถีของตัวเองนะครับ
ต้องต้องขอพูดในมุมมองของของผู้ให้บริการทางการแพทย์นะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ยอมไม่กล้าเข้ามาตรวจเพราะว่าอายหมออายพยาบาลอายบุคลากรในคลินิกหรือโรงพยาบาลกลัวถูกตีตราจริงๆเนี่ยอยากให้ตรวจเป็น routine เหมือนเวลาเราตรวจสุขภาพประจำปีอะฮะอาจจะตรวจปีละครั้งสองครั้งก็ยังดีนะครับเพราะว่า HIV ในปัจจุบันเนี่ยที่ผมบอกคือถ้ากินยาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยนะฮะคนไข้ HIV จะสามารถมีอายุยืนยาวได้เท่ากับคนปกติเลยนะครับไม่ได้ทำให้อายุสั้นลงเหมือนสมัยก่อนหรอกครับ
คนไทยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตรวจ HIV ฟรีปีละสองครั้งอยู่แล้วนะฮะเพราะคนไทยทุกคนที่มีความเสี่ยงสามารถเลือกที่จะกิน เพรป เพื่อเป็นการป้องกัน HIV ได้ฟรีค่ะ การที่เรามีความเสี่ยงและเข้ามาตรวจทันที แล้วเมื่อรู้ว่าเราติดเชื้อ เราก็ควรจะกินยาทันที เมื่อกินยาทันที แล้วมันก็จะทำให้ไปกดไวรัสได้จนกลายเป็น U equal U
ความหมายชุมชนที่ว่านี่ก็คือจะเป็นภาคประชาสังคมที่เขาทำงานเรื่อง HIV อย่างภาคเหนือก็จะมีอย่าง เอ็ม พลัส อย่างมี วี แคป ที่อยู่ลำพูนเนาะ แคร์แมท ที่เขาทำงานบริการเรื่อง HIV เขาดูเรื่องการรักษาด้วยดูทั้งป้องกันด้วยแบบนี้ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นบทบาทขององค์กรชุมชน แล้วก็เป็นบทบาทของเครือข่ายผู้ติดเชื้อที่ที่จะทำให้ระบบมันเป็นมิตรมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และในขณะเดียวกันเราเองก็ไม่ได้ทำงานตั้งรับเท่านั้นเนาะเรายังต้องทำงานร่วมกับองค์กรชุมชนอื่นๆ ที่ทำให้คนทุกคนเนี่ยได้ประเมินความเสี่ยง ได้เข้าใจเรื่องเอดส์รักษาได้ เข้าใจเรื่อง U เท่ากับ U หรือแม้แต่เรื่องการมีชีวิตอยู่อย่างเท่าเทียมกันอย่างเงี้ยเรายังทำงานร่วมกับฝากฝั่งงานวิชาการทำงานร่วมกับแพทย์ และในขณะเดียวกันเราก็ต้องทำงานเรื่องการปกป้องคุ้มครองสิทธิ์ไปด้วยในคราวเดียวกันเลย และไม่ว่าจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ จะมี HIV หรือไม่มี HIV เนี่ยเราคือส่วนหนึ่งของการที่จะยุติปัญหาเอดส์ด้วยกันทั้งสิ้น เช่นไม่ติดไม่ตายไม่ตีตา